หนูแมรี่คะ หนูแมรี่
ค่ะค่ะคุณครูกวาง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วนี่กำลังรออะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อ หนูแมรี่กำลังรอบุรุษไปรษณีย์ค่ะ คุณแม่บอกว่าจดหมายจะถึงวันนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่มาเลยค่ะ หนูแมรี่ก็ได้แต่รอ รอ รอ
อืม เหมือนน้องเรที่ครูกวางรู้จักเลยนะคะ เขาก็จะมารอจดหมายที่หน้าบ้านแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ
หา รอทุกวันเลยเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
เด็กๆอยากทราบเหมือนหนูแมรี่ใช่ไหมคะว่าทำไมน้องเรมารอจดหมายทุกวัน ถ้าอย่างนั้นเราไปชมในนิทานเรื่องริบบิ้นแห่งความหวังกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
น้องเร เด็กชายตัวน้อยผู้ร่าเริงแจ่มใส อาศัยอยู่กับแม่ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ส่วนพ่อของน้องเรไปทำงานที่ต่างเมือง
พ่อไปทำงานก่อนนะลูก
ครับพ่อ แต่พ่อต้องรีบกลับมาหาน้องเรกับแม่ไวๆนะครับ
ได้ครับ พ่อจะรีบกลับมานะ เป็นเด็กดีนะลูก
ครับ น้องเรจะเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนครับ
พ่อไปก่อนนะ
บ๊ายบายครับพ่อ
ในทุกๆเดือน พ่อจะส่งจดหมายและของขวัญมาให้น้องเรกับแม่ โดยในซองจดหมายหรือของขวัญที่พ่อส่งมานั้น จะผูกริบบิ้นสีเหลืองมาด้วยเสมอ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าพ่อยังรักและคิดถึงน้องเรกับแม่ตลอดเวลา
แม่ครับ คุณบุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมายแล้วครับ มีจดหมายของพ่อด้วย
เหรอจ๊ะลูก ไหนพ่อเขียนมาว่ายังไง อ่านให้แม่ฟังสิ
พ่อบอกว่าให้น้องเรตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี ช่วยแม่ทำงานบ้าน และพ่อจะรีบกลับมาหา แล้วจะซื้อของขวัญมาให้ด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้นลูกก็ต้องตั้งใจเรียนนะ จะได้รับรางวัลเป็นของขวัญจากพ่อนะจ๊ะ
อืม แต่น้องเรไม่อยากได้ของขวัญ ของรางวัล น้องเรอยากให้พ่อกลับมาอยู่ด้วยกันที่บ้าน ไม่อยากให้พ่อไปทำงานไกลๆครับ
ฟังนะลูก พ่อไปทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ส่วนแม่ก็ดูแลลูก ดูแลบ้าน และน้องเรเองก็เรียนหนังสือ เป็นเด็กดีของพ่อแม่ ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด อีกไม่นานเมื่อพ่อทำงานเสร็จ พ่อก็จะกลับมาอยู่กับพวกเราไงจ๊ะ
ครับ น้องเรจะตั้งใจเรียน เวลาพ่อกลับมา พ่อจะได้ภูมิใจในตัวน้องเรครับ
ดีมากจ้า
น้องเรมักจะนำริบบิ้นสีเหลืองที่ติดมากับจดหมายหรือของขวัญที่พ่อส่งมาให้ไปผูกไว้ที่รั้วรอบบ้านเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าน้องเรกับแม่ยังคงรอพ่อกลับมาเช่นกัน น้องเรช่วยคุณแม่ทำงานบ้านอย่างแข็งขันไม่มีอิดออด เมื่ออยู่ที่โรงเรียนก็ตั้งใจเรียนหนังสือเชื่อฟังคุณครู และเมื่อสิ้นเทอมการศึกษา น้องเรก็ได้รับเกียรติบัตรเด็กดีจากคุณครู น้องเรรีบกลับบ้านไปบอกคุณแม่ด้วยความดีใจ
แม่ครับแม่ครับ วันนี้น้องเรได้เกียรติบัตรด้วยครับ
เหรอจ๊ะ ไหนแม่ดูหน่อยสิว่าได้เกียรติบัตรอะไร
นี่ครับ เกียรติบัตรเด็กดี คุณครูบอกว่า เพราะว่าน้องเรเป็นเด็กดี แล้วก็ตั้งใจเรียนครับ
เก่งมากจ้ะลูก แม่ภูมิใจในตัวลูกที่สุดเลย
น้องเรอยากให้พ่อกลับมาเร็วๆ แล้วจะเอาเกียรติบัตรใบนี้ไปอวดคุณพ่อ พ่อจะต้องภูมิใจมากๆแน่ๆเลย
วันนี้เป็นวันที่คุณบุรุษไปรษณีย์จะต้องมาส่งจดหมายที่บ้าน น้องเรนั่งรอที่หน้าบ้านตั้งแต่เช้าจนเย็น ก็ยังไม่เห็นคุณบุรุษไปรษณีย์มาสักที
น้องเร น้องเรจ๊ะ เย็นมากแล้วเข้าบ้านเถอะลูก
แต่ว่าคุณบุรุษไปรษณีย์ยังไม่มาเลยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมารอใหม่ก็ได้ลูก วันนี้เราไปทานข้าวกันก่อนดีกว่านะ
ก็ได้ครับ
น้องเรรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก แต่ก็ยอมกลับเข้าบ้านด้วยท่าทางเศร้าสร้อย แต่ขณะที่น้องเรกำลังจะเข้าบ้านนั้น ก็มีรถโดยสารประจำทางมาจอดที่หน้าบ้าน พ่อลงมาจากรถพร้อมด้วยกระเป๋าเดินทางใบใหญ่
เย้ พ่อกลับมาแล้ว แม่ครับแม่ครับ พ่อกลับมาแล้วครับ
น้องเรดีใจมาก รีบวิ่งไปกอดพ่อด้วยความดีใจ พ่อก็กอดน้องเรด้วยความดีใจเช่นกัน และมองไปที่รั้วบ้านที่เต็มไปด้วยริบบิ้นสีเหลือง ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจ ที่น้องเรและแม่ยังคิดถึงและคอยพ่ออยู่เสมอ
พ่อครับ น้องเรคิดถึงพ่อมากเลย พ่ออย่าไปทำงานไกลๆอีกนะครับ
พ่อสัญญาว่าต่อไปนี้ พ่อจะกลับมาทำงานใกล้ๆบ้าน จะได้อยู่กับน้องเร กับแม่ ครอบครัวของเราจะได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา ไม่อยากจากกันไปอีก
ว้าว สุดท้ายครอบครัวของเรก็ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ
ตอนที่คุณพ่อกลับมาแล้วเห็นริบบิ้นติดอยู่รอบบ้าน คุณพ่อน่าจะรับรู้ถึงความรู้สึกคิดถึงของน้องเรนะคะ ครูกวางประทับใจมากเลยค่ะ
จดหมายมาแล้วครับ
ว้าว จดหมายมาแล้ว หนูแมรี่ไปรับจดหมายก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ